สวัสดีครับ ผมช่างโยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปคท็อปสุดนะครับ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก CPU แปด Core ภาพ ทูเค นะครับ ยี่ห้อ ALPHACOUSTIC รุ่น GoldSeries แล้วก็ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ภาพแบบ สาม มิตินะครับ โมเดลรถในจอตรงรุ่นนะครับ เป็นรูป D-Max นะครับ รถกระบะ รถกระบะก็สามารถติดได้นะครับ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้ภาพ สาม มิติ control กล้องที่หน้าจอนะครับ กดปุ่มนี้ภาพ สอง มิตินะครับ กล้องหน้า กล้องหลังก็เซตให้เห็นกันชนท้ายนะครับ ระยะซ้ายขวาปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มนี้ดูล้อด้านซ้าย ปุ่มนี้ดูล้อด้านขวา ปุ่มนี้ล้อซ้ายล้อขวาพร้อมกับพื้นที่รอบคันนะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ระบบความบันเทิงนะครับ เหมือนเดิม YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อยนะครับ การประมวลผลก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ แตะปุ๊บติดปั๊บนะครับ คุณภาพเสียงดีภาพคมชัดนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยหนุ่ม
แล้วก็รองรับปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ
คนสุดหล่อของผมครับ
ลดเสียงเพิ่มเสียง
ครับผม
เลื่อนเพลงได้หมดนะครับ แล้วก็สั่งเปิดกล้องที่พวงมาลัยปุ่มนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเอฟ ซี ครับผมเพิ่งเดินทางมาฮอดบ้านจอมแสบไปทาง
กดปุ่มนี้ก็จะขึ้นกล้องนะครับกดอีกครั้งปิดกล้องนะครับ
ครับเนาะอ่าฝาก
ระบบ auto ก็เข้าเกียร์ถอย ขึ้นกล้องหลังนะครับ ออกจากเกียร์ถอยขึ้นกล้องหน้านะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นกล้องซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวาขึ้นกล้องขวานะครับ แผนที่นำทางก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เพชรบูรณ์นี่ครับ แล้วก็สามารถใช้งานสองหน้าจอพร้อมกันได้นะครับ ดูแผนที่กับ YouTube ครับรวดเร็วทันใจนะครับ แบบนี้เลย ไม่มีหน่วงนะครับ ท็อปสุดเลย calibrate กล้องให้เนียนๆเลยนะครับนี่ชัดเจนสวยงามทุกมุมมองนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดตั้งเพื่อลดจุดอับสายตานะครับ เมื่อจุดอับสายตาลดลงความปลอดภัยในการขับขี่เพิ่มขึ้นนะครับ ขับขี่ปลอดภัยมั่นใจกว่าเดิมนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ